พี่น้อง พี่น้อง เฮล แม่นรถไผเนี่ย เอ้ย นำก้นเขาเนี่ยบ่ฮู้เดะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตรงๆเลยมื้อนี้ มื้อนี้ไม่รู้ว่าพระคุณไมค์พัชรี มารับเชิญนำกัน อยู่ซานเล้า เอ้ย ม่วนแตกม่วนแตน ม่วนกุ๊บอีกแล้วมื้อนี้ นะครับ เรากำลังเดินทางไปนี่แหละ เดี๋ยวเจอกันเลย ว่าแต่บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่พี่น้อง มาแต่พู้นก็รถยางรั่วปาแล้วก็แวะเอาของแล้วก็ออกมาเลย น้ำบ่ทันอาบ มาสภาพแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนำก้นไป มาคือ อั่น รถตู้จ๋อตาเด็กน้อยติพี่น้อง รถสีขาวเนาะ สมัยแต่กี้เนาะ เอ้ย ว่าแต่ว่ารถตู้รถตู้นี่จ๋อตาน่ะย้านหลาย ป๊าด รถบักหลายแล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เออ รู้แล้ว รู้แล้ว ฮอดแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาลงไป เบิ่ง เอ่อ ความ ฉิบหายวายป่วงของเรา <laughs> เฮ้ย ศิลปินนางเอกสาวผู้ เอ่อ จังไร ใหม่ พัชรี หาหม้อง หา หาหม้องจอดรถก่อนพี่น้อง นี่ล่ะ นี่ข้อยจอดนี่ล่ะ อึบ อ้อ เอ๊ะ อะแบบู โอ๊ย บ่ได้ยิน แล้วเปิดกระจก แบบู แบบู เอ๊ะ อะแบบู
เอามาไป
อา อะบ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 ะ
เอาไป
อะ
เดี๋ยวหมูหมู
อะบะอะ
เอาเดี๋ยว
อะบูบะ
เอาไปเดี๋ยว
อะ
เอาไปเอาเอา
อะบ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 ะ
เอา เป็นใบคุยกันเตือนบันนี้
ฮะ
เป็นใบติบันนี้
เออ
โอ้ชุบผีบ้าพอกัน
เอา
เขาว่าเจ้าผีบ้า
อืมเขาว่าเอา
เจอกันค่ะ
เจอกันค่ะเจอกัน ฝากลงไปก่อน ฝากลงไปก่อนพี่น้อง อย่ารบกวนเขาก่อน โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย รีบไปหาน้องเอิร์ธดีกว่าคิดถึง ยันบ่หอมเนาะ แป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตบาทสองคำ เสียงผู้ใด
คิดว่าเขาจะอยากพ้อเพิ่นอยากหยังสินะ
แม่นหยังอีก
อุ้ ย คิดว่าเขาจะอยากพ้อเพิ่นอยากกันนั่นนั่นเดี๋ยวเรากางเกงในเขาดับ
มีแปดหนึ่งป่ะครับ
อีหยังแปดหนึ่งบ่ได้ขายลอตเตอรี่
เอาบ่
จักผู้ใดสิอยากไปพ้อเพิ่นจักผู้ใดสิไปอยากเจออยากเอออยากหยังนำ
อืม
สำคัญโตเดะสะ
อืม อืม อยากพอไป
อยากพ้อแล้ว
เออ ส่ำนั้นแหละล่ะ
ไอ้วัดต้นเนี่ย
เออ จำไว้แท้
ไอ้วัด
กินโปรตีนข้าวเดียวจำว่าได้อันนี้ล้นหลายลาสลาลาลาไปหาน้องเอิร์ธ
ผีมานอน ไปกันเลย
ไปหาน้องเอิร์ธดีกว่า <laughs> มา ที่รักอยู่ไหนเนาะ เอ้า ผู้ใดเอ่ย สวัสดีครับ
ฉันเหยารถ
ยอ
มาแต่กรุงเทพมื้อคืน
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย หวัดดีค่ะ
บ่เอาลูกชายมานำ
เอ่อ อั่น ลูกชายก็สลบไสลอยู่ห้อง บัดนี้ก็ฉันขับรถมานำกันสองคนเปลี่ยนกันขับ
เออ
มันขับมาออกจากกรุงเทพมาแล้วฉันก็ยาวมาฮอดพี้
เอาสู่ไป
โอเค
มื้อแลงข้อยสิพาเอาลาว
เนาะเออ
อืม ฟ้าวนี่ล่ะฟ้าวมา สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ มาเอาอั่งเปาได้นี่
ว่าสิขอนำเอาเอาอั่งเปาจากอ้ายอยู่เดะครับ
<laughs> เดี๋ยวมาแลกใส่ซองให้สวัสดีครับ
อุ้ยนี่อั่งเปา
ฮะ
อั่งเปาไงนี่
อั่งเปาจั่งใดวัดศิวดลเด้นี่ เอาเดี๋ยว <laughs> หยอกหยอก ว่าละเอาบ่ อืม ใครมาบ้างแล้วเอ่ย จานหวัดดีสุขุสุคนครับ อั่น มาเอาซองแดงไหมครับ มาเอาซองแดง อ้าว ติ
จีนแดงบ่
ฮะ
จีนแดงติ ปลอมไง เป็นจีนเหรอ
โอ๊ย
จีนแดง ปลอม
อืม
ปลอม
เดี๋ยวให้เขาเว้าไปก่อนตอนนี้
<chuckles>
รอแป๊บ
สิ
เอ๊ะ เอ๊
สวัสดีค่ะ
แบบู
อุ้ยมาไหว้สวยแต่
แบบูเออ
กินหอดกินหอด
ที่รักฉันมาไป
โอ้ยเขาอยู่ในห้อง
โอ๊ย
โอ้จะพาเพิ่นมาเซ็นสัญญาติ
โอ๊ย อ้าว
โอ้พอเฮาไปหม้องอื่นก่อนเถอะเพิ่นสิคืนงาน
อะฮะ อืม คิดถึงเอิร์ธ จะไปหาเอิร์ธ
เพิ่นเห็นเฮานี่เพิ่นคืน
จะไปหาเอิร์ธก่อน
โอ้ยไปโลด
อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮ้อน
ร้อนบ่
หาหม้องนั่งครับหาหม้องนั่งซะก่อน
โอ้ยพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อนครับ
เบิ่งอากาศเบิ่งบรรยากาศเฮียนเพิ่นบ้านเพิ่นแหน่
อืม อยากได้จั่งซี้ล่ะ
อัวลาก่อน
ไปเลย อื้อฮือ อื้อ อื้อ
อัวลาก่อน
ไปเลย <chuckles> โอ๊ย ชีแม่จูแบดแล้วหุย โอ้ <chuckles>
เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดไร่คราวเดียวเพิ่นตอนแรกเพิ่นได้เฮ็ดโดมแม่นบ่
อืม
เฮ็ดสามไร่เท่านั้นล่ะเพิ่นมีเงินซื้อที่ต่อ
เธอเด้
ก็คือจั่งเห็นนั่นล่ะ
<chuckles>
ก็ยังเช่าเพิ่นอยู่
<chuckles>
ถามหาสิแตก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
ถามเฮ็ดหยัง
อะฮะ
ถามเฮ็ดหยัง
ก็ถามมาซื่อซื่อล่ะ
อู้จะแม่น
ถามบ่ได้หวา
จะแม่นอยากรู้อยากเห็น
อือ ก็อยากเห็นข้อความของคนนี่ล่ะ
จะแม่นอยากเห็นอยากหยัง
ถามได้บ่ได้บ่
บ่
ให้ถามแหน่
บ่
ถามนิดหนึ่ง
อัวลาก่อน
ไปเลย อั่น คุณใหม่ครับ
บ่บอก
และ โอ๊ย เอาแน่เฮว
เออบ่ได้เป็นเฮาดอก
อ่า พอดีมีคำถามนะครับ
ไม่ตอบ
หือ เขาเจ้าแก่แล้ว ข้อยยังบ่ทันแก่อยู่ <chuckles> เพลงนี้ล่ะ <chuckles> เพลงเธออีน่า
เพลงหยัง เพลงหยังนี่
ผมก็เพิ่งแก้มือนี้แหละครับ
เออ เอา เอา เราหยุมใส่กันล่ะเรา
ผมก็เคยฟังเคยฟังมือนี้
เออ
ผมตินี่ดาว
ผมล่ะบอย บ่ ผมล่ะจ้า
ผมหรือหมอย งงมาก
อั่น พี่น้องครับ ฝากแหน่เด้อครับ อี พี หน้านะครับ วัฒน์ ศิวดล อี พี แรกนะครับ
มื้อใด
อ่า มาว่าซื่อซื่อ
เอาเอาถ่อเอาอีหลีเฮ็ด
<laughs> เดี๋ยว
อีหลี
เออ ให้ถึงวาระหน้าที่โอกาสดีๆก่อน
มื้อใด
กับ สดหา สิบห้า
สิบห้าซ่อนก่อน
สิบห้าเอาติ
สิบห้าของข้อย
<laughs> แว่ว ๆ
แว่วแวว
เออบ่ทันเว้าดอกพี่น้อง
เอาเออเอาบ่เว้าก็บ่เว้าซั้น
เออ สะออน อย่าห้าม
ห้ามเว้า เอาก็บ่เว้าอีหลี อ๋อ
เนาะ เว้าได้ไป
บ่ให้เลาเว้าเนาะ
เว้าได้ไป
เจ้าภาพเพิ่นมาจ้างงานเจ้าอย่าย่างเข้าไปเด้อเพิ่นสิว่าพระเอกอิหยังมาผู้ร้ายแท้แม่ขืนงานนะลูกเซาๆๆแม่บ่เอาแล้วแม่บ่เอาแม่บ่เอาสิว่าเดะแม่นหยัง
ก็นั่นล่ะ นะ จัดระเบียบรังนก
โอ้
คร้านเว้านำแล้วล่ะพี่น้อง
ที่จริงบ่อยากรับงานที่จริงบ่รู้เดะนี่ว่าเลามาพี่น้อง
ฉันแฮ่งบ่รู้
ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเลามาคือบ่มาจ้ะ
ฉันอันนี้แฮ่งบ่รู้ อันเว้าจากใจจริง ถ้ารู้ว่าใหม่พัชรีจะไม่รับงานคู่ หรือว่างาน
ใช่ ก็คือไม่ละไม่มา
ไม่เลยจ้ะ อันนี้เห็นแก่น้องเอิร์ธ น้องเอิร์ธโทรมาชวน
โอ
คุณครูวัดคิดถึงจังเลย
้
โอ้ หน้าเป็นหยังบ่ล่ะ
บ่เป็นหยังเออเที่ยงแล้วดีแล้วเออคือแล้วบัดทีนี้สภาพเออคือเออคือ
คือเก่า คือเก่าเนาะ
เดี๋ยวสิให้มันแดดเซาก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆบริเวณว่าเป็นจั่งใดอิหยังจั่งใดค่ะเนาะ
จักผู้ใดสิอยากเบิ่งนำเพิ่น
พอไป
อ่ะ พอคือกันล่ะซั้น สิร่ำลาพี่น้องไปแล้วเด้อนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ลาให้แหน่
เอาล่ะพี่น้องลาแล้ว
เออ นี่ล่ะ ศิลปินใหญ่
<laughs> บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
<laughs>